สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำในหัวข้อการเพิ่มยอดแชร์ใน TikTok นะคะ วิธีนี้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ไม่ใช้รหัสผ่านไม่ต้องห่วงด้วยนะคะ ว่าแอคเขาจะโดนแบนนะคะ เพราะว่าเราก็ทดลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เนื่องจากวิธีนี้นะคะ เป็นวิธีที่ถูกต้องตามหลักแพลตฟอร์มนะคะ ก็มั่นใจได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่เข้ามาปั๊มนะคะ ก็อย่าลืมตั้ง account เป็นสาธารณะด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ยอดขึ้นนะคะ มั่นใจได้เลยนะ วิธีนี้ได้ผลแน่นอนค่ะ จะมีวิธีการแบบไหนเราจะมาแนะนำให้วันนี้เลยนะคะ เว็บที่เราจะมาใช้วันนี้นะคะ ก็คือเว็บ เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ เป็นผู้ให้บริการทางโซเชียลที่ดีที่สุดเลย ใครที่เข้ามาใหม่ก็สามารถกดสมัครใช้งานได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของการสมัครใช้งานนะคะ ก็กรอกตามนี้ได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็ลงชื่อใช้งานได้เลยค่ะ ใครที่มี Gmail อยู่แล้วก็สามารถล็อกอินได้เลยนะคะ เนื่องจากเราได้ทำการทดลองใช้เว็บไซต์ก่อนมาแนะนำเพื่อนๆสักพักหนึ่งแล้วก็มั่นใจเรื่องการโดนแบนนะคะ ก็จะมาเข้าสู่ระบบแนะนำให้เพื่อนๆกันเลยค่ะ หน้าตานี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ที่เราจะมาใช้วันนี้นะคะ ก็คือเว็บ เค เอ็ม Social นั่นเองนะ ใครที่สนใจอยากเข้ามาใช้บริการเข้ามาศึกษาเข้ามาดูบริการนะคะ ก็คลิกลิงก์ใต้โพสต์ได้นะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ เมนูแรกเลยนะคะ ที่จะมาแนะนำวันนี้นะคะสำหรับคนที่ลงทะเบียนใหม่นะคะ ก็คือเมนูเติมเงินนั่นเองนะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีให้ สาม ช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet แล้วก็คริปโตนะคะ ทุก สาม ช่องทางก็จะมีคำแนะนำรายละเอียดอยู่ด้านล่างเลยนะคะ เราสามารถอ่านและทำตามได้เลยนะคะ ง่ายๆแบบไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ส่วน True Money Wallet ก็จะเสียค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีรายละเอียดบอกเลยนะคะ ระบบก็จะสรุปยอดจำนวนให้นะคะ ใครที่สแกน คิว อาร์ Code นะคะ ครบ ห้าร้อย บาทขึ้นไป ก็จะได้ค่าโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะวันนี้เราจะกลับไปสั่งซื้อยอดแชร์ของเรานะคะ ใน TikTok เราก็จะกลับไปที่คำสั่งซื้อใหม่นะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของคำสั่งซื้อใหม่นะคะ มีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube หรือว่า TikTok Television นะคะ หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆมากมายเลยนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาใช้ของ TikTok นะคะ แล้วก็กดไปที่ TikTok ได้เลยนะ หมวดหมู่นะคะ เราก็มาเพิ่มยอดแชร์กันนะคะ วันนี้ก็กดไปที่เพิ่มยอดแชร์ได้เลยค่ะ บริการก็จะมีบริการให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะคะ เราก็สามารถอ่านได้นะคะ ว่าเราต้องการบริการแบบไหนนะคะ ก็สามารถเลือกดูได้เลยค่ะ มีเรทราคาบอกแจ้งเราทุกบริการเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเลือกบริการราคาถูกที่สุดบริการแรกนะคะ ลิงก์เราก็กลับไปที่หน้า TikTok ของเรา แล้วก็คัดลอกลิงก์มาได้เลยค่ะ แล้วก็นำลิงก์มาวางนะคะ ใส่จำนวนยอดแชร์ของเราได้เลยนะต้องการเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีเวลาค่าเฉลี่ยนะคะ ที่เว็บทำการแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ ก็หนึ่งบาทก็ถือว่าถูกมากเลยนะคะ กับร้อยแชร์นะคะ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของคำสั่งซื้อใหม่ของคุณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่อยากดูประวัติเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถกดที่ประวัติการสั่งซื้อได้นะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของประวัติการสั่งซื้อนะคะ ก็จะมีเลขออเดอร์ให้เราเลยนะ แล้วก็ลิงก์ TikTok ของเรานะคะ ก็สามารถกดเข้าไปดูโพสต์ของเราได้นะ แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ แล้วก็มีสถานะแจ้งว่าระบบรอดำเนินการนั่นเองนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ ยอดขึ้นช้าหรือว่ารอนานแล้วนะคะ อยากติดต่อแอดมินก็ติดต่อที่ช่องทางการติดต่อแอดมินได้นะคะ หน้าต่างนี้นะคะ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะคะ สามารถนำเลขออเดอร์มาใส่นะคะ แจ้งปัญหา แจ้งหมวดหมู่ ใส่ข้อความ ใส่รูปภาพ ก็ส่งให้แอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย หรือว่าใครไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ได้นะคะ ที่ช่องมุมบนนี้เลย หรือว่ามุมขวามือนี้เลยนะคะ สามารถคลิกได้เลยนะคะ ก็จะมีช่องทางการติดต่อแอดมินสองช่องทางนั่นเองนะคะ ใครที่เข้ามาลงทะเบียนแล้วนะคะ ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ยังกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ก็สามารถมากดที่ดูบริการทั้งหมดได้นะคะ หน้าตานี้ก็จะเป็นบริการทั้งหมดนะคะ มีคำแนะนำ มีคำอธิบาย มีคำสั่งซื้อขั้นต่ำขั้นสูงนะคะ มีบริการพิเศษรวดเร็วที่สุดในตอนนี้แนะนำกันเลยนะ มีทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ เราสามารถเข้ามาดูเข้ามาศึกษาบริการในนี้ก่อนได้นะคะ ก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ใครที่เข้ามาใช้เว็บไซต์แล้วแล้วรู้สึกพึงพอใจนะคะ อยากแชร์ อยากแบ่งปัน อยากสร้างรายได้นะคะ ก็มีเมนูแนะนำเพื่อนแนะนำมานะคะ ก็สามารถนำคัดลอกลิงก์นะคะ ไปแชร์ให้เพื่อนๆให้คนอื่นเข้ามาใช้งานนะคะ ก็เป็นการสร้างรายได้ให้เราด้วยนะคะ ก็ได้ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ หน้าตานี้ก็แค่เพียงแชร์เว็บไซต์ เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ เราจะกลับไปดูที่หน้า TikTok ของเรากันเลยนะคะ ว่ายอดแชร์เป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้นะคะยอดแชร์ของเรานะคะ ยอดแชร์ของเรานะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ ระบบก็กำลังทำการอยู่นะคะ อ่า แล้วก็รอระบบทำการสักครู่นะคะ อย่างที่สถานะแจ้งเลยนะคะ ว่ารอดำเนินการนั่นเองนะคะ ก็รอสักครู่นะคะ เราจะตัดภาพมาตอนที่ระบบทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ ระบบก็ทำการให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จาก หนึ่งร้อยสิบสี่ เมื่อกี้นะคะ ก็เป็น สองร้อยสิบสี่ นั่นเองนะคะ ก็ใช้เวลารอไม่นานนะคะ ยังไม่ถึง สอง นาทีเลยนะคะ ใครที่เข้ามาใช้บริการแล้วนะคะ ก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ ก็รอระบบทำการตามคิวได้นะคะ ก็รอสักครู่นะคะ ใช้บริการกันรับรองว่าสะดวกรวดเร็วทันใจง่ายแบบไม่ยุ่งยากแน่นอนค่ะ บริการดีๆแบบนี้ที่เรามาแนะนำกันวันนี้นะคะ ถ้าวันนี้ถ้าผิดพลาดกันได้ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ